สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศุภศิริ ไพศรี มาจากโรงเรียนโนนสะอาดพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนูร้องเพลงสยามเมืองยิ้มค่ะ เพราะหนูคิดว่าเป็นเพลงที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยค่ะ และส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลิ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงามคนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งถิ่นน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการเรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยเรา รานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรง เปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยังยิ่ง เสมอ วันนี้ขอเพียงโอกาส เมื่อเขตพื้นที่ให้โอกาสในครั้งนี้และขอกำลังใจจากทุกๆคนหนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะเพื่อขอนแก่นเขต 5 เพื่ออนาคตที่หนูมุ่งหวัง และสร้างสิ่งที่เหนือความคาดหมายของขอนแก่นเขต 5 ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจค่ะ